สวัสดีเพื่อนๆพ,พี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพาเครื่องในช่องจ่าโทเฮนรี่พาฝ่องพ้านะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็รีวิวนะครับผมพ้านะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศ25 41นะครับผมมีชื่อรุ่นว่ารุ่นคดชะสารหมื่นปีนะครับผมพ้ารุ่นนี้ เป็นรุ่นนะครับพิเศษของทางวัดนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามวลสารดีพิธีใหญ่หน้าแขวนมากๆอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมอง์นี้มีกล่องเดิมด้วยนะครับกล่องนี้ก็จะเป็นผ้าไหมอย่างดีนะครับผมข้างในบุด,ด้วยสักตลาดสีม่วงนะครับผม ปึ๊บนะครับสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดชางให้รุ่นคดชสารหมื่นปีปวงเล็บศิลปาชีพ26่ธันวาคม2541้าสี่หนพานี้ออกที่วัดชางให้โดยตรงนะครับมีชื่อรุ่นว่าคดชสารหมื่นปี ด้านในก็เหมือนกันนะครับผมสมเด็จหลวงพ่อทวดวัดชังให้รุ่นโคจราสานหมื่นปีมงเล็บศิลปาชีพ26่ธันวาคมพศสองพพระรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมดนะครับ4พิมพ์จะมีร้อยองค์นะครับมีเตารีดพิมพ์ใหญ่เตารีดพิมพ์พระรอดแล้วก็เตารีดพิมพ์พระรอดจิ๋วนะครับผม มีสี่พิมพ์นะครับสำหรับหลวงปวู่ทวดรุ่นโคจสารหมื่นปีนี่นะครับโคจสารนี่ก็แปลว่าช้างนะครับพระรุ่นนี้นะครับพระรุ่นนี้สร้างมาจากงาช้างแมมมอสนะครับผม ผมก็มีเลี่ยมทองโชว์ไว้หนึ่งองค์นะครับองน,นี้ที่เลี่ยมทองแล้วเนี่ยสี่หมื่นสามนะครับนี่ก็จะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับที่แกะพระนะครับผมช่างก็จะมีหลายสินนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับวางพระไว้ก่อนนะครับผมพระเนี่ยนะครับ <c oughs> องนี้ไม่มีการ์ดนะครับแต่ว่าผมเนี่ยเอาการ์ดองค์อื่นนะครับมาสแสดงนะครับผมมาให้ดูนะครับเพื่อประกอบว่าพระเนี่ยพิธีพุทธาพิเศษดีแล้วก็ที่มาที่ไปอะไรยังไงนะครับพระองค์นี้มีแต่กล่องนะครับไม่มีการ์ดแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นการ์ดขององค์อื่นนะครับสมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่น โคชสารหมื่นปีวงเล็บศิลปาชีพรุ่นแรกโคชสารหมื่นปีวัดช้างให้องค์นี้ไม่มีการ์ดนะครับย้ําอีกทีหนึ่งแต่ว่าผมต้องนําข้อมูลมานําเสนอนะครับเพื่อฟาร์มชัดเจนนะครับในการรีวิวสมเด็จหลวงพ่อทวดรุ่นโคจสารหมื่นปีวงเล็บศิลปาชีพ ทำด้วยงาช้างแมมมอธซึ่งมีอายุไม่น้อยฝ่าหมื่นปีค้นพบในไซบีเรียประเทศลเสลเซียแกะสลักด้วยมือทุกองค์พิธีมหาพุทธาพิเศษวันที่26ทธันวาคม2541ณอุโบสถวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีโดยพระเกจิอาจารย์159รูป พระครูธรรมกิจโกศลพระอาจารย์นองปะทานจุดเทียนชัยนายวิสุทธ์สิงห์ขจรวรกุลอดีตรองปลัดกระทรวงมหาดไทยประธานจัดสร้างดออรอำนวยยศสุขปะทานคณะกรรม,มาการการการคังประธานที่ปรึกษารุ่นนี้จะมีความชัดเจนสูงนะครับว่านะครับทำด้วยงาช้างแมมมอธได้จากไซเรียนะครับผม เทรัสเซียแล้วก็แกะสลักด้วยมือทุกองค์นะครับโดยช่างศิลปาชีพที่จังหวัดปัตตานีนะครับที่ได้งาช้างแมมมอสมานะครับผมก็นะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมมาราชินีนาครับพระราชินีของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเสด็จเยือนประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็รัสเซียนะครับได้มอบงาช้างแมมมอสนะครับให้เป็นของขวัญนะครับผมหรือบรรณาการนะครับ แก่พระราชินีแล้วนะครับในช่วงปีนั้นนะครับสมเด็จพระราชินีนะครับเขาเรียกว่าได้สร้างศูนย์ศิลปาชีพหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคกลางศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับที่ภาคใต้นะครับที่จังหวัดปัตตานีนะครับก็มีศูนย์ศิลปาชีพที่นั่นนะครับผมท่านนะครับก็เลยนะครับให้นะครับได้มอบนะครับงานช้าง ให้แก่ศูนย์ศิลปาชีพนะครับเพื่อให้ช่างเนี่ยนะครับได้แกะนะครับผมเป็นช่างฝีมือนะครับแกะสลักด้วยมือถุกองค์เพื่อที่จะสร้างงานนะครับสร้างอาชีพนะครับถือว่าเจตนาในการสร้างเนี่ยดีเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็นะครับนํามาปลุกเสกที่วัดชังให้อาจันนองเจ้าวิธีนะครับเกจิเนี่ยนะครับร่วมปลุกเสกถึง159รลูกตามเอกสารนะครับ ก็ที่พูดนะครับก็คือที่มาที่ไปที่มาที่ไปนะครับว่าทําไมนะครับเป็นงาช้างจริงๆเหรอแล้วเป็นงาช้างแบบมอสเนี่ยได้มาอย่างไรนะครับที่มาที่ไปชัดเจนนะครับแกะสลักนะครับด้วยช่างศิลปะชีพพิธีปลุกเสกใหญ่มากนะครับหนึ่กลแต่นะครับองนี้ไม่มีการ์ดแบบนี้นะครับผมอง์นี้นะครับจะมีกล่อง เท่านั้นนะครับผมคราวนี้เรามาดูที่องค์พ้านะครับแบบที่ผมบอกนะครับว่ามีทั้งหมด4พิมพ์พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์พที่นิยมที่สุดนะครับเพราะว่าใช้งาช้างเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็แกะเป็นรอยองค์นะครับผมแกะเป็นรารอยองค์นะครับตัวผมเองนี่ก็ค่อนข้างที่จะชอบผารุ่นนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับองนี้ผมถ่ายรูปศัตรูแล้วด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ยอยากจะชมรูปชัดๆผมมีนะครับแล้วสินนี้นะครับจะเป็นสินที่สวยที่สุดนะครับผมเป็นสินที่สวยที่สุดผมจะเทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ รุ่นสร้างโรงพยาบาลโคกโพนะครับให้ดูนะครับผมนี่คือขนาดขององค์พระจะประมาณนี้นะครับผมก็กําลังแขวนเลยนะครับเพราะว่านี่ผมได้นําไปเลี่ยมทองมาให้ชมแล้วนะครับหนึ่งองเลี่ยมทองเนี่ยจะสวยมากน่าแขวนมากนะครับท่านใดชอบงานนะครับแล้วก็สินเนี้ยผมในในสายตาผมนะครับผมมองว่าสินนี้เป็นสวยที่ สินที่สวยที่สุดนะครับเขาจะมีสินหน้าแก่สินหูก้างนะครับแล้วก็จะมีสินหน้ายิ้มอันนี้นะครับผมสินนี้นะครับนี่ดูที่หน้าตาลวงปู่จะมีความเมตตามากนะครับสินนี้แล้วขาวแบบนี้นะครับจะเป็นงาชั้นในนะครับผมเป็นงาชั้นในแกสลักออกมานะครับนี่สวยปิ๊ง หน้าหลวงปุั่วนี้ยิ้มนะครับเขาเรียกว่างานเนี่ยมีการเก็บรายละเอียดได้ดีมากนะครับเส้นจีวรสังคติประคตสวยปิ๊งนะครับหัวเข่านิ้วเท้านิ้วมือนะครับฝั่งนี้นี่นะครับแกะได้สวยจริงๆนะครับผมเป็นงาช้างแมมมอสนะครับ แกะยันแบบปลายศอกกล้ามเนื้อนะครับปลายคางใบหูเส้นหน้าผากจมูกปากช่างคนนี้เก่งมากนะครับผมนี่คืองานแกะมือนะครับไม่มีองค์ไหนซ้ำกันนะครับผมเพราะว่าเป็นงานศิล์นะครับงานแฮนด์เมดเป็นไงครับด้านข้างมิติสุดยอดนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังเรามาดูนี่จีวอประคตสังคตินะครับแขนเนี่ยตรงนี้เนี่ยยังแกะเป็นกล้ามเนื้อหัวไหล่เลยนะครับช่างคนนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแกะไม่รู้ว่าเรียนอนาตมีมาหรือเปล่านะครับคนนี้เก่งจริงนะครับแกะ ด้านบนนะครับไม่มีปัญหานะครับาทำได้สวยจริงนะครับด้านข้างฝั่งนี้นะครับนี่ริว้วจีวรสวยงามนะครับมีตรงเพียงใบหูตรงนี้นิดเดียวนะครับที่เขาแกะน่าจะทำบางไปนะครับผมปึด๊ดเลยตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับผมอันนี้ชี้แจงให้ทราบเลยนะครับ ผมซูมให้เห็นชัดนะครับใบหูนิดเดียวจริงๆนะครับแต่ว่าเป็นงานแกะมือนะครับผมทําบางนะครับแต่โดยรวมแล้วผมยังให้ให้ว่าพระองค์นี้เป็นพระสวยอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าถ้ามองจากทางด้านหน้าเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมยังให้พระองค์นี้อยู่ในเกณฑ์สวยอยู่นะครับหน้าตาหลงปูนะครับยิ้มเมตตาเลยนะครับ ช้างแมมมอสแท้ๆนะครับผมมีในสารระบบวัดช้างให้อย่างแน่นอนชัดเจนนะครับด้านหน้านะครับหลวงพ่อทวดข้างๆเป็นบัวนะครับด้านหลังวัดช้างให้แล้วก็ตรงนี้เป็นบัวตรงนี้นะครับทำด้วยทองคำนะครับผมทำด้วยทองคำนะครับ แต่ว่าไม่ใช่แบบคือพ้าเนี่ยต้องเข้าใจนะครับที่บอกว่าทองคำเนี่ยไม่ใช่ว่าทองคำที่จะเป็นเปอร์เซ็นต์แบบว่าเก้าสิบฝาเปอร์เซนต์อะไรอย่างนี้นะครับไม่ถึงนะครับผมคือรุ่นนี้เขาทำมาประมาณนี้นะครับก็คือประมาณเอาไปยิงแล้วเนี่ยนะครับจะประมาณ70%็ดสิเปอร์เซเจ็ดสิบาอร์เซนต์นะครับบางองค์เนี่ยเขาเรียกว่ามีคาบออกไซด์ติดอยู่เยอะ ไม่ได้สวยเงาไม่ได้อยู่ในกล่องเก็บไม่ดีเนี่ยเอาไปยิงเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีก็จะประมาณหกสิบฝ่าเกือบเกือบเจ็ดสิบนะครับแต่เขาก็ยังเรียกว่าเป็นทองคำนะครับเขาเรียกว่าทองเคนั่นเองนะครับผมไม่ใช่ทองบริสุทธิ์นะครับแต่ก็คือทองคำนะครับเพราะว่านิ่มเนี่ยถ้านิ่มเนี่ยเอามาปั๊มอะไรแบบทำฐานแบบนี้มันทำไม่ได้นะครับ มันอยู่แค่ที่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับไม่ใช่พาว่าหล่อเป็นเนื้อทองนะครับอันนี้เขาปั๊มนะครับทํามาเป็นฐานบัวแล้วก็มีตัวอักษรน,นะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับเปอร์เซนต์เนี่ยจะประมาณ60ฝ่าถึง7 0ฝาเปอร์เซนต์นะครับผมอันนี้เราได้มวลสารที่ดีมากนะครับก็คืองาช้างทองคํานะครับ ด้านล่างนะครับนี่เราจะเห็นว่าฟาร์มเป็นงาช้างชัดเจนนะครับไม่ใช่พลาสติกไม่ใช่เรซินหนึล้านเปอร์เซนะครับอันนี้คืองาช้างจริงๆนี่ตรงนี้เนี่ยบางองค์เนี่ยเราจะเห็นรอยเปอะกาวนะครับแล้วเมื่อส่องไปเนี่ยเราจะเห็นว่า พาเนี่ยเขาแกะเสร็จนะครับเขาจะทําการเจาะรูแล้วนะครับที่เห็นเป็นน้ําตาลน้ําตาลเนี่ยคือนะครับด้านในภายในเนี่ยเขานะครับได้ทําการนะครับบรรจุผงว่านเก่ารุ่นแรกหลวงปู่ทวดวัดชางให้ปีพศสอง7ี่นะครับลงไปนะครับผมผงเกเจดแท้ๆนะครับบรรจุเข้าไปด้านในแล้วก็ปิดทับด้วยโค้ชช้างทองนี้นะครับ แล้วก็มีการต่อโคดนะเล็กๆตรงนี้บางองค์เนี่ยผมเคยเจอนะครับไปเช่าพระทีละห้าองค์มีหลุดมาองค์นึงนะครับไม่ต่อโค้ดแต่เป็นพระแท้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันก็จะมีเขาเรียกว่าสมบูรณ์กับสมบูรณ์ที่สุดนะครับก็คืออาจจะอุดโค้ดนะครับทุกอย่างแท้หมดแต่ว่าไม่ต่อโค้ดนะก็มีนะครับผมอันนี้พูดไว้นะครับเพื่อว่าเป็นประโยชน์นะครับ เผื่อเพื่อนๆไม่พี่มีแล้วทําไมไม่เหมือนผมที่รีวิวเอาไปส่องดูแล้วเราไม่เห็นโค้ดมันจะแท้หรือเปล่าแท้นะครับมีนะครับแบบไม่ต่อโค้ดมีก็คือนะครับองนี้เนี่ยเราได้แบบมวลสารดีจริงนะครับก็คืองาช้างผงว่านปี97นะครับแล้วก็ทองคำนะครับซึ่งทำมาเป็นโค้ดแล้วก็ฐานบัว ทเรียมเนี่ยก็จะสวยนะครับเช่าแล้วนะครับอยากจะไปเลี่ยมเองก็ได้นะครับหรือฝากผมเรี่ยมเงินเรี่ยมทองก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพียงท่านนะครับถ้าเขาเรียกว,ว่าถ้าเป็นเรี่ยมเงินเนี่ยโอนค่าพะมาเดี๋ยวผมไปเรี่ยมเงินเสร็จค่อยคิดตังกันแต่ถ้าเป็นทองนะครับต้องโอนมาส่วนหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเป็นเรี่ยมทองต้องพะแล้วก็ ค่าเลี่ยมเนี่ยก็คือเดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพราะว่าไปเลี่ยมทองเนี่ยก็คือใช้งบประมาณเยอะพอสมควรเลยนะครับเกือบเกือบสองมื่นนะครับที่ผมไปเลี่ยมร้านที่ผมเลี่ยมนะครับพระรุ่นนี้น่าใช้จริงนะครับเพราะว่าหนึ่งเจตนาการสร้างดีสองนะครับมวลสารดีนะครับสามพิธีใหญ่ครบสูตรนะครับในการแฝนพระ องนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้ขี้เ้วขี้เลเลยนะครับเป็นพรทที่น่าแฝงอีกหนึ่งองมีกล่องเดิมพร้อมกล่องเดิมนะครับสําหรับองค์นี้นะครับสําหรับองค์นี้ถ้าเพื่อนๆพนพี่พี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับผมองคนี้ผมเปิดราคานะครับองค์นี้ไว้ที่สอง0มื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับสนใจโทรนะครับศูนย์เก้าแปดแปด ห้าสี่หนึ่งสามหกหกเชษนะครับประกันแท้ให้ตลอดชีพพร้อมส่งด่วนนะครับแล้วก็นะครับมีพาเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนเพื่อนพี่ๆเข้าไปนะครับรับชมพราเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ เพื่อนะครับเป็นกําลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สําคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันสําหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ